มันไม่ใช่ a must แล้ว แต่มันเป็นเอ่อ a plus แล้วนะครับ คือคือคือบอกว่าถ้าแต่เดิมคือใครทำก็คือเท่เออนะครับนะทำก็ดูมีความแตกต่าง แต่วันนี้มันกลายเป็นเขาเรียกว่าท่า basic ท่าพื้นฐาน ใครไม่ทำก็คือไม่รอดหรืออยู่ได้ลำบาก หรือว่ายิ่งวันก็จะทำเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสูญเสียโอกาสในด้านเชิงของมิติการแข่งขันไปนะครับเนาะทีนี้ครับผมว่าประโยชน์ของการทำ digital transformation ในไลฟ์ก่อนๆเนี่ยผมก็มีเล่าไว้แล้วบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ถ้าในเชิงธุรกิจเนี่ยเราก็สามารถที่จะ leverage หรือทวีคูณได้นะครับนะช่วยยกระดับคุณภาพของ service หรือบริการนะครับนะผมเองก็มาจากคนที่ทำธุรกิจบริการเหมือนกัน เรารู้เลยว่ายิ่งเราสเกลธุรกิจให้โตขึ้นนะครับถ้าเรา ไม่ประยุกต์ใช้ดิจิทัลหรือใช้ดิจิทัลน้อยเนี่ยปัญหาไม่จะเป็นการ error นะครับการ ส่งมอบคุณภาพงานก็จะตกลงนะครับแต่พอมีเทคโนโลยีหรือดิจิทัลคอยเตือนคอยย้ำคอย remind คนของเราคอยส่งต่อ A to B to C to D อย่างเงี้ยครับก็ลดเอ่อ error น้อยลงนะครับทำให้ service quality ดีขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายก็จะตามมาเรื่องของเอ่อ sustainability หรือความความเอ่อมั่นคงของธุรกิจนะครับแล้วก็สร้างความแตกต่างในเชิงธุรกิจด้วย ทีนี้จาก Digital Transformation นะครับก็มาถึงประโยชน์ของ People Transformation แน่นอนว่าใน Digital Transformation เราก็มีคุยกันอยู่ สาม ตัวก็คือ People Process แล้วก็ Technology สังเกตไหมครับว่ามันจะเริ่มจากคำว่า people ก่อนนะครับความล้มเหลวผิดพลาดอันหนึ่งก็คือเราจะไปโฟกัสที่ซื้อเทคโนโลยีอะไร ซื้อระบบอะไรนะครับนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยต่อให้เทคโนโลยีดีแค่ไหนก็ต้องขับเคลื่อนผ่านคน แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าในการทำ people transformation อ่ะหรือถ้าผมอธิบายง่ายๆก็คือ พวกเราเนี่ยแหละครับที่เป็นนักบัญชีนะครับเป็น accounting manager เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการ ให้คนของเราเนี่ยครับสามารถอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีได้ยังไง ใช้มันยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเนาะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับอย่างทุกท่านคงจะได้เห็น Chat จี พี ที นะครับโอ้โหพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับบางคนก็กลัวมันจะมาแทนที่เราหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ายังไงมันไม่สามารถมาแทนที่มนุษย์ได้ แต่คำว่า people transformation ส่วนหนึ่งคือเอาเทคโนโลยีนี้ครับมาต่อยอดยังไงให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นนะครับเนาะอันนี้คือคือความเจ๋งคือเราจะเอามันมาต่อยอดยังไงนะครับสุดท้ายผมอยากจะบอกว่าประโยชน์ของการทำ people transformation ละกัน ถ้าใครก็แล้วแต่นะครับที่สามารถเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ได้เนี่ยผมมีอยู่สอง สอง สองคำที่จะบอกก็คือ คนคนนั้นจะเป็นคนที่ มั่งคั่งแล้วก็มั่นคงนะครับก็จะเพราะว่าองค์กรไหนที่คนในองค์กรเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีได้มาก ก็จะทำให้เกิดความมั่งคั่ง บริษัทก็จะร่ำรวย มีผลกำไร มีมี advantage มี unique selling point แล้วก็จะตามมาที่ตัวเราที่เป็นพนักงานในองค์กรนะครับ ก็จะเป็นคนที่มั่นคงนะครับ ธุรกิจอื่นจะล้มหายตายจากไป หรือโตไม่เท่าโตโตช้านะครับ แต่ธุรกิจเราคนของเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า job security คือความมั่นคงในหน้าที่การงาน เราทุกคนมีรายจ่ายประจำแต่ถ้าเราประยุกต์ใช้สิ่งนี้ได้ เราจะมีรายได้ประจำอย่างมั่นคงนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ประโยชน์ที่เราจะได้รับ